จับเอา
เลี่ยมตา
โอ้ย
ตกใจคือไปหลายแท้มา
เห็นบ่พี่น้อง
อ่าอะไรวะ
ตากแดดบ่นะยับเข้าไปอีก <laughs> เม็ดมองยับแล้วพร้อมไป
เดี๋ยวดูมืดอืม
ดีค่ะเลยฮ้อนอยู่ตรง
พร้อมไป
เริ่มฮ้อนละ
อ๋อ
เอาพร้อม
อ่ะ
เอาสวัสดีครับพ่อสอ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
แอดมิ
ครับ
ลุงสอ
นสวัสดีพี่น้อง เอฟซี นะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านเด้อครับปีใหม่แล้วเป็นยังไงพี่น้องเฮาโชคหมานกันบ่ครับแอดมินโชคหมานกันบ่ปีใหม่โชคใส่โชคหมานบ่โชคใส่ปีใหม่แล้ว
บ่ปานใดครับ
บ่ปานใดแต่โชคอยู่เนาะ
มีโศกอยู่
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิโชคสิหมานกันอยู่ดอกปีใหม่ก็ได้บางท่านบางท่านก็ก็สิบ่โชคบ่หมานคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
นั่นแหละแต่ดวงแล้วแต่จังหวะ
มื้อนี้พศมีหยังมาให้ เอฟ ซี เนาะครับ
มื้อนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยล่ะมาฝากพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับจริงๆแล้วก็ตัวที่มันเข้าก็บ่ได้เอามาคือว่านะครับ <laughs> บ่มักก็ก็เลยต้องสู้ต่อครับยังไงก็สู้คือเก่าล่ะพศสู้คือเก่างั้นสิหลุดหรือบ่หลุดก็สู้
เด้อ
เพราะว่าเลือดนักสู้อยู่แล้วเพราะเป็นเจ้าของช่องนะครับก็ต้องสู้คือว่านะแม่นบ่ได้ลงให้อ่าแม่นบ่เข้าก็ต้องเฮ็ดตัวเลขมาลงคือเก่าครับแต่ว่าสำหรับงวดนี้นะครับตัวเลขแนวทางของพศก็บ่หลายคู่หลายหางดอกงวดนี้มีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหางครับคันที่ฟังแล้วก็โอ้เจ็ดคู่เจ็ดหางก็ถือว่าบ่บ่ธรรมดาเนาะอ่ะ
ก็บ่ถือว่าหลายดอก
ครับถ้ามักถ้าชอบก็จังเอานะครับเลขตัวเลขแนวทางของพศกงวดนี้นะครับงวดนี้เด่นไปที่ศูนย์กับห้า ศูนย์กับห้าเป็นเลขเด่นสำหรับงวดนี้แต่ว่า พศมักหา แต่สูตรมันมีศูนย์กับหาพศมักหา ก็เลยเอาหามาเป็นเลขวิ่ง ครับ ที่จริงที่วิ่งศูนย์ก็ได้วิ่งหาก็ได้ภายในสองตัวนี่คิดว่า ต้องมีให้เห็นจังสินะครับ ต้องมีมาให้เห็น อาจจะเป็นศูนย์หรืออาจจะเป็นหาแต่ว่าตัวชอบเป็นการส่วนตัวนี่คือหา วันนี้ก็เลยวิ่งห้า ตัวเดียวโคโล
สายวิ่งสายแลนวิ่งหา
คันผู้ใดมักเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักตามพศกับวิ่งหา หรือว่าผู้ใดมักศูนย์กับวิ่งศูนย์ก็ได้เพราะมันเด่นทั้งสองตัวนะครับเด่นพอๆกันนะครับ
มากันบ่ครับหากับศูนย์
ถ้าเท่าที่เฮ็ดมา สิน้อย หากับศูนย์สิมานำกันหน่อยแต่ว่ามันก็เคยมีอยู่ เคยมานำกันอยู่ แต่ว่าที่เฮ็ดมาหั่น ตั้งแต่ใดเท่าใดแล้วกับปีหนึ่งอาจจะมีเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยครับ มันก็มาได้ เพราะว่า รัฐบาลเฮ็ดมาทุกตัวเนาะเลขเนาะมันมีทุกตัวครับ วันนี้ก็เลยเด่นมาให้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เขียนตามรถคือเด่นศูนย์กับห้านะครับ ส่วนเลขจับคู่ก็มีเจ็ดคู่เจ็ดหาง สามตัว ให้หางเดียวครับ ให้พี่น้องไปตัดเอาบ่ได้ตัดให้ครับถ้าตัดมันสิหลาย สามตัวนี่ก็มีอยู่ ชุดเดียวคือ สองเก้าห้าครับเอ้ยสองสองห้าเก้าครับเบาซับกัน
สองเก้าสองห้าเก้า
สองห้าเก้าครับ สามตัวให้หางเดียว ส่วนเอ่อสามตัวให้หางเดียวเลข สองตัวให้เจ็ดคู่เจ็ดหางครับ จะมี ศูนย์หนึ่ง ครับ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอันนี้คือเลขติดศูนย์นะครับ ส่วนเลขติดหาหันก็มีอยู่สามคู่สามหาง ก็คือหาสองหาเจ็ดกับหาเก้าครับ แต่ว่างวดนี้ ก็มีตัวเน้นให้อยู่ เน้นให้ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดห้าเก้าครับ เน้นศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดห้าเก้า จริงๆแล้วก็บ่หลายคู่หลายหางหรอกถ้าที่คิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ก็
ทันที่
ธรรมดาอยู่บ่หลาย
ครับแต่ว่าถ้าที่ถามว่ามักตัวใดมักชุดใด
บ่หลายหาง
มักที่สุดสำหรับเลขที่จับมามือนี้ตัวมักที่สุดคือหาเก้า หาเก้านี่มากหลายกว่าหมู่
มักหาเก้าเนาะ
อืมแต่ว่าเน้นให้สามคู่ครับแต่เน้นมากก็คือศูนย์เจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้าเก้านะครับ พอคิดว่าหามันสิมาก็เลยมักหาเก้า ท่านผู้ใดซื้อท่านกับท่านเด้อเลขหาเก้านี่ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
โอ้ ผู้ใดซื้อท่านกับท่านว่าสั่นหาเก้า
ครับ
เอฟซี
เพราะว่า มันเป็นเลขที่ เพิ่นกันไว้ตลอดนะครับเจ้ามือกันตลอดพูดถึง หาเก้านะครับ
ออกบ่ออกกะกันแม่นบ่
ครับเลขชุดนี้มันเป็นเลขกันแต่ว่ามันคำนวณมาส่วนเพิ่น
เลขเจ้ามือติ
อืมมันคำนวณมาส่วนเพิ่นเพราะฉะนั้น
คำนวณ
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเห็นลอตเตอรี่อยู่ไสก็หยิบจับไว้ก่อนครับเพื่อที่บางที่อาจสิโชคดีปีใหม่เนาะ หาเก้าเนี่ย จะซื้อตัวกลับนำก็ได้เก้าห้านำก็ได้
โชคใส่ปีใหม่เด้
แต่ว่า ถ้าสิเว้าตามสูตรนี่ คือเลขสูตรมันมันเป็นหลักสิบเนาะ ห้ากับศูนย์เป็นหลักสิบถ้าเว้าตามสูตรมัน แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ กันพลาดเราก็ต้องกลับไปนำ ตามสูตรที่เฮ็ดมา มันก็มาตรงๆเด้ถ้าเข้านี่
ครับ
บ่ใครได้กลับนะครับ
ครับ มันเข้ามาตรงๆได้บ่ครับ
ครับ ที่เฮ็ดมามันสิมาตรงๆคันมัน คือก็คือหาเก้าเลยนะ
มันสิบ่ได้กลับ
ส่วนมากสิบ่ได้กลับคันศูนย์หนึ่งกับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองกับศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดจังซี่เลย
อืม
ครับ
แต่ว่าก็กลับไว้นำกันทุน
แต่ให้พี่น้อง เอฟ ซี กัดไปเอ่อกลับไปนำ
ไปกลับทุกตัวเนาะกันพลาด
กันพลาด ครับไปกลับทุกตัวครับ
ไปกลับทุกตัว
เอา พ่อสอย้ำตัวเลขอีกนะครับ
ตัวเลขบ่ครับ
ครับมีตัวใดเนี่ย
ตัวเลขนี่เลขเด่นเลขเด่นก็มีศูนย์กับห้านะครับวิ่งห้าครับ ส่วนเลขจับคู่ก็ สองห้าเก้า สามตัวนะครับสามตัวสองห้าเก้าก็เน้นไปเลยนะครับสองห้าเก้า จักสิมาบนมาลางบ่ฮู้นะครับ เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ส่วนจับคู่สองตัวมันก็มีอยู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้าครับเจ็ดคู่เจ็ดหางเท่านี้ครับ
จักรอบแน่พ่อสอ ย้ำตัวเลขอีกจักรอบแน่ค่ะ
ตัวเลขบ่ครับ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้าครับเน้นศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้าครับอันนั้นคือชุดเน้นนะครับ เน้นสามคู่สามหางครับ
สิบเจ็ดมกราคมนี่เนาะพ่อสอ
ครับส่วนสามตัวก็มีหามีหางเดียว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ
เอาพร้อมเบิ่งตัวเลขค่ะพ่อสอ
ครับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็
เบิ่งตัวเลข
ให้พิจารณาเอาครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะครับพศก็คำนวณไปตามหลักการคำนวณนะครับ
ตัวมักตัวชอบตัวได้ครับพ่อ
ตัวมักที่สุดคือห้าเก้า
ที่สุดหาเก้า
ครับตัวรองลงมาก็มี ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดนั่นล่ะตัวรองแต่ว่า จริงๆแล้วก็มักหมดซุตัวแต่ว่าบ่ได้มักหลาย ตัวมักหลายที่สุดคือห้าเก้า เห็นอยู่ไสกวดเอาโลดลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ย
ชอบมากที่สุดคือห้าเก้า
ครับห้าเก้าเก้าห้า แต่ว่าคาดว่าน่าจะบ่มีแล้วในแผง เพราะมันเป็นเลขกรรม เอาตามนี้เนาะ
ครับแนวทางพ่อสอนะครับลุงสอนะครับ
ค่ะ
ครับก็
สูตร
สูตรเด็ด
ลุงสอ
เอา